สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Diary ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะยังรู้สึกอยู่ในใจลึกๆ ทำยังไงให้คนเก่ากลับมา คำถามนี้เกิดขึ้นเสมอ เมื่อเรายังมีความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่จบ เราอาจจะยังรัก ยังคิดถึง ยังอยากให้เขากลับมาในชีวิตอีกครั้ง แต่ก่อนอื่นเลย วันนี้เราจะไม่พูดถึงการง้อแบบร้องไห้หรืออ้อนวอนนะคะ เราจะคุยกันในมุมของจิตวิทยาความสัมพันธ์ค่ะ ว่าทำไมบางคนถึงกลับมา แล้วเราจะวางตัวอย่างไรให้เขาอยากกลับมาเอง ลองฟังแบบใจเย็นๆ สบายๆ เหมือนเรานั่งคุยกันอยู่ในคาเฟ่ เพราะสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้ ไม่ได้แค่เพื่อให้เขากลับมา แต่เพื่อให้คุณกลับมารักตัวเองด้วยค่ะ ช่วงที่ 1 เข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ก่อน เวลาเราคบกันใหม่ๆ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าฮอร์โมนความรัก หรือโดพามีนและออกซิโทซิน ที่ทำให้เราติดใจอีกฝ่าย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความตื่นเต้นลดลง ความคาดหวังเริ่มเข้ามาแทนที่ หลายความสัมพันธ์จบลงไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะไม่เข้าใจกัน พอคนสองคนเหนื่อยก็เริ่มถอย ตัวอย่างเหมือนตอนเราเริ่มต้นวิ่งมาราธอนอย่างมีแรง แต่ถ้าวิ่งผิดจังหวะก็หมดแรงกลางทาง ความรักก็เหมือนกัน ถ้ารีบเกินไป มันจะหมดก่อนถึงเส้นชัย ถ้าความสัมพันธ์ของคุณจบไปแล้ว อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะ เพราะความสัมพันธ์ที่จบไม่ได้แปลว่ามันล้มเหลวเสมอไป มันอาจจะเป็นช่วงพักเพื่อให้เราเรียนรู้กันใหม่ ช่วงที่ 2ทำไมเขาถึงห่างออกไป บางครั้งคนเราห่างออกไป เพราะรู้สึกว่าถูกคาดหวังมากเกินไป หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นอิสระในความสัมพันธ์นั้น จิตวิทยาเบื้องหลัง คือ คนเรามักหนีจากสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา แต่จะกลับไปหาสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ และเป็นตัวเองได้ ดังนั้นถ้าอยากให้คนเก่ากลับมา อย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังถูกบังคับให้กลับมานะคะ แต่จงสร้างบรรยากาศที่ทำให้เขารู้สึกว่า การกลับมาหาคุณคือสิ่งที่ปลอดภัยและสบายใจ
ช่วงที่ 3 ค่ะ พลังของการหายไปอย่างมีคุณค่า นี่คือจุดสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าคุณยังอยู่ในโหมดง้อ เขาจะยังรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจเหนือคุณ แต่ถ้าคุณเลือกถอยออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี เขาจะเริ่มคิดถึงคุณโดยอัตโนมัติ ตัวอย่าง คนส่วนใหญ่จะรู้คุณค่าของสิ่งนั้นก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นหายไป การหายไปของคุณต้องไม่ใช่การหนี แต่เป็นการกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ให้เขาเห็นว่าคุณยังมีความสุขได้ แม้ไม่มีเขา มันไม่ง่ายเลยที่จะถอยออกมาในตอนที่ยังรัก แต่จำไว้นะคะ การนิ่งเฉย คือภาษาที่ทรงพลังที่สุดในความสัมพันธ์ บางครั้งความเงียบพูดได้มากกว่าคำว่ากลับมานะเสียอีก ช่วงที่ 4 ค่ะ ใช้จิตวิทยาการดึงดูด law of attraction plus mindset คนเราจะดึงดูดสิ่งที่มีพลังเหมือนกัน ถ้าคุณอยู่ในพลังของความขาด เขาจะรู้สึกถึงความขาดนั้น แต่ถ้าคุณอยู่ในพลังของความสงบและมั่นคง เขาจะรู้สึกถึงความอบอุ่นและอยากกลับมาเอง วิธีฝึกจิตใจง่าย ๆ ค่ะ ทุกเช้าให้พูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันรักตัวเองมากพอ ไม่ว่าคนอื่นจะกลับมาหรือไม่ก็ตาม แล้วลองใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของคุณจริง ๆ ช่วงที่ 5 ค่ะ ทำยังไงให้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปในทางดี เวลาเขาคิดถึงคุณ เขาจะเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าของคุณเสมอ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากให้เขากลับมา คุณต้องกลายเป็นคุณคนใหม่ ที่มีพลัง น่าดึงดูด และสงบนิ่งมากขึ้น ตัวอย่าง ถ้าเมื่อก่อนคุณเป็นคนขี้งอน ขี้น้อยใจ ตอนนี้คุณเปลี่ยนเป็นคนที่รับฟังมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่า เธอโตขึ้นนะ และอยากกลับมาเอง ช่วงนี้ 6 ค่ะ กลยุทธ์แบบนุ่มนวล soft psychology 1. ไม่ต้องรีบติดต่อเขา ให้เวลาผ่านไปอย่างน้อย 21 วันขึ้นไป เพื่อรีเซ็ตพลังงานระหว่างกัน 2. ระหว่างนี้ให้โฟกัสที่ตัวเอง เปลี่ยนรูปลักษณ์ ดูแลสุขภาพ ทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข 3. โพสต์ชีวิตดีๆ แบบเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องโพสต์ประชด ไม่ต้องอวด แค่ให้เขาเห็นว่าคุณกำลังมีความสุขจริง ๆ 4. ถ้าเขาทักมาให้ตอบแบบใจเย็น เป็นมิตร แต่ไม่รีบร้อน อย่าแสดงออกว่าคุณรอเขาอยู่ แต่ให้เขารู้ว่าคุณยังเป็นคุณอบอุ่นที่เขาเคยรู้จัก
ช่วงที่ 7 เมื่อเขาเริ่มกลับมาให้คุณนิ่งไว้ก่อน อย่าดีใจจนเผลอรีบกลับไปเหมือนเดิมทันที เพราะถ้าทำแบบนั้นความสัมพันธ์จะกลับไปอยู่ในรูปแบบเก่าอีกครั้ง ให้คุณค่อยๆ เปิดใจใหม่เหมือนเราสองคนเพิ่งรู้จักกันอีกครั้ง ใช้โอกาสนี้สร้างรากฐานใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ช่วงที่ 8 เข้าใจจิตใต้สำนึกของเขา คนเรามักจะกลับไปหาคนที่ทำให้รู้สึกดี ไม่ใช่คนที่พูดดี เพราะฉะนั้นอย่าพยายามอธิบายว่าคุณรักเขาแค่ไหน แต่จงทำให้เขารู้สึกสบายใจเวลาคุยกับคุณ ไม่กดดัน ไม่บังคับ ไม่จับผิดช่วงที่ 9 ปล่อยให้จักรวาลทำงานในส่วนของมัน ถ้าคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว ดูแลตัวเอง รักตัวเอง และเปิดใจในพลังดีๆ ถ้าเขาเป็นของคุณจริงๆ เขาจะกลับมาในเวลาที่เหมาะสม และทำไม นั่นแปลว่าจักรวาลกำลังปกป้องคุณจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะช่วงที่ 10 ให้รักครั้งนี้เริ่มจากใจคุณเอง ท้ายที่สุดนี้นะคะ อย่าให้เป้าหมายของคุณคือให้เขากลับมาเพียงอย่างเดียว แต่ให้เป้าหมายคือ ให้คุณกลับมามีความสุขอีกครั้ง เพราะถ้าคุณกลับมารักตัวเองจริง ๆ คุณจะดึงดูดความรักดีๆ ได้แน่นอน ไม่ว่าจากเขาคนนั้น หรือจากคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน